หอมหน่อย
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ What in the Box Channel นะครับ
แบก เฮ้ย
นี่ครับ ตามที่ผมรีวิวที่บอกนะครับ ตัวนี้ครับไอคนนี้
อ้าวเมาหาย
ไอคนนี้นะครับ
หอมก่อนหอมก่อน
เมาหาย
ชุด
พ่อ เมาหาย
D Set
ขึ้นข้างบนขึ้นไปเอา
Des of the
หยิบให้หน่อย
Marine Emperor นะครับ
อ่า
ก็คนนี้ก็ชื่อลีโอนะครับ
หนูใช้ไม่ได้อ่ะ
เมื่อเมื่อกี้อันที่จริงผมอัดคลิปนี้เป็นคลิปอันครั้งที่สามเลยนะครับ
เดี๋ยวหอม หยิบไปเลย
แต่เผลอมัน
น่าจะไม่ได้
ภาพ อาจจะไม่ เท่าท่านผู้ชมที่สามารถดูได้ เลยก็อัดใหม่
โอเคยัง
นั่นเองนะครับ
โอเค
ตัวนัก แล้วก็มีไอ้นี่ห้ามเล่นการพนัน
เดี๋ยวรอให้มันขึ้นไปดิ
แคนอควา unit ในกล่องนี้ชื่อ
นั่นไงมาแล้วไงรอแป๊บนึงโอเคแล้วเห็นยัง
แคนอควาฟอสนะครับ
เดี๋ยวเล่นของแม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนู
หนูพิมพ์มั่ว
อันที่จริงอันนี้กล่องนี้แกะแล้วเพิ่งแกะตอน
อะไรพิมพ์อะไรไป
ที่อัดเมื่อกี้นี่เองครับ ขอโทษนะครับ เออ
พิมพ์อะไรไป
แกะตอนที่เพิ่งอัดเมื่อกี้นี่เองครับ เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ใส่แบบใหม่
S S R
ๆ ให้ดูเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ผมมันกาก
อ่ะ มากันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ถ้ากล่องมาใส่ใหม่ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ แต่ จะแกะให้ดูแบบเร็วๆรวดเร็วด่วนนะครับ ครับครับ ก็มีแผนการเล่นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเปิดเลยนะ
เดี๋ยวพ่อทำให้
แค่น้ำควาฟรอ
โอ้ย
พ่อทำให้
สนะผมจะ
มันไม่
เดี๋ยวหนูมั่ว
สนุกกับมันนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวหนูทำเอง
แล้วก็มีการ์ด promo ด้วยนะครับ
ให้ password มันผ่านก่อนให้มัน reset ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาอีกค้างอีกแล้วจะบ่น
อย่างที่ผมบอก
เมื่อกี้กด F A I
ไอ้ตอนแรกถ้าเริ่มเล่นให้ใช้
เอารหัสมา
คู่มืออ่านการเล่นก่อนนะครับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ
เอาพ่อทำเอง
การ์ด promo ก็ส่งนี้ครับใช้สามใบที่ผมทำงี้ครับสามใบ
restart นี่คำสั่งของเรา
โอเค มา
มา
มากัน เลย
Please wait รอสักครู่ในภาษาอังกฤษเนี่ย please wait โปรดคอยสักครู่
ขอเร็วๆเลยครับ unit นี้ก็เป็น unit clan
อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อย่า restart ได้นะครับ
ใหม่ล่าสุด ที่ในคนที่อยู่ใน
Are you okay
รีวิวแวนการ์ดยังไม่เคยรีวิวให้
ไป
แปลว่าอะไร
แต่ผมก็จะรีวิวให้
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
ผมแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะรีวิว
โอ้ยชนล้มไหลอย่าเอาชิปไปเล่น เอาไปใช้ที่โรงเรียนไม่ใช่ไปเล่น
รีวิวให้
ไม่
คนอื่นเขาก็
ใช้ที่โรงเรียน
รีวิวอยู่แล้วครับแต่ว่า
รอมันเซ็ตนะครับอย่าดื้อนะครับ
โอ้ยวันนี้ลืมเอา วันนี้ลืมเอาเงินไป
แต่ถ้าว่า
ก็บอกพ่อเองว่าไม่เอาไม่ใช้
แต่มันมีของกินนะ
ฮะ
มันมีของกินที่หนูชอบ
ก็บอกว่าไม่มีอะไรซื้อบอกพ่อเองไง
แต่ถ้าว่า
นึกว่าไม่มี
เออ ไอ้นี่นะครับ
จริงหรือเปล่าล่ะ
unit พวกนี้ก็ไม่ถูกก็ดีนะครับ
ก็พูดอย่างนี้กับพ่อเองนี่
เออ ความสามารถของ clan พวกนี้ก็
มาแล้ว
ในเรื่องการโจมตีเป็นครั้งครั้งแล้วก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ
รอรอให้มันเซ็ตของมันเลยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
<coughs> ก็ถือดีนะครับ มากับเกรดศูนย์ก่อนเลยนะครับ
อ้าวเป็นหลอดอย่างนี้เหรอ ฮัลโหล
มากับเกรดศูนย์ต่อมาเลยนะครับ
แล้วทำไมเวลาซื้อไม่ดูทุกทีเป็นอย่างนี้ทุกที เมื่อวานนั้นก็กะจะบอกเออ ลองคิดดูเองแล้วกันอย่ามาพูด
กับ unit
นี่น่าจะมีอยู่นะ
ตัว นี้เลยนะครับ ขอเลื่อนนะครับ โอ้ มันไม่ค่อยถนัด กับ ขอยืนรีวิวครับ กับ unit ตัวนี้เลยนะครับ เออ ตัวนี้ นักเรียนทหารที่ออกรบครั้งแรก โอ้โห ชื่ออย่างเทพมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถอพาทอไปตั้งสามนาทีแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ดีก็เป็น ที่มันไม่มี skill ก็ห้ามเลื่อนนะครับ ถ้าไหลทับนะครับ คือว่าห้ามเลื่อน unit นี้นะครับ ที่บอกนะครับห้ามเลื่อน unit นี้เด็ดขาดนะครับ
มาอย่างพี่
มากันเลย มากับ unit ต่อมาเลยนะครับ
มาแล้ว
กับ unit ตัวนี้เลย
I
ทหารโลมาที่รวดเร็วดังกองโจร stand trigger
เข้าแล้ว
แล้วก็มากับ unit นี้เลยครับ Battle Shield Intelligence Critical Trigger นะครับตัวเมื่อกี้ แล้วก็ Heal Trigger เจ้าหน้าที่พยาบาลสาวแห่ง Robo Elixir นะครับ แล้วก็มากับตัวสุดท้าย ทหารตัวนาคสื่อสารหน่วยสื่อสารนะครับ ก็เป็น แคน ก็เป็น trigger draw trigger นะครับ เห็นว่าเออไอ อควาฟอสจะเป็นพวกทหารน้ำอะไรพวกนี้ครับ ทหารน้ำอะไรพวกนี้ครับประมาณนั้นครับ ก็เป็น unit ที่มันเป็นพวกทหารน้ำ
ได้ยัง
โอเคนะครับ
เอวาสเตเตอร์
มากับ unit ต่อมาเลยกันนะครับ กับเกรดหนึ่งน่าจะเยอะหน่อยนะครับ กับ unit ตัวนี้เลย
โอเค
เทียนเทียนไนทีโอเป็นเกรดหนึ่งพลังมาตรฐานนะครับเอ้ยขอข้ามเลยนะครับ กับ unit ต่อมาคืออยู่นี่เลย Battle Siren Dorothea เป็นช่วย boost ต่อเพิ่มพลังนะครับ ก็เทียไนท์คัสพลับคิพลัสคิพลัสนะครับ เป็นตัวเร่งพลังตัวช่วย boost เร่งพลังเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องว่าเรื่อง skill ค่อยรีวิวกันต่อนะครับมากับ unit ต่อมาเลย Battle Siren อีกแล้ว แต่ชื่อซิเทียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกการเลือกการ์ดนะครับ เลือกการ์ดว่าการ์ดไหนไม่ดีก็สลับไอ้พวกนี้ครับ มากับ unit ต่อไป Space S South นะครับ ก็เป็นตัวก็คล้ายๆ ก็เป็น unit ที่บวกบวกพลังนะครับ เร่งการโจมตีมากนะครับ unit ที่เร่งการโจมตี แล้วก็มากับต่อมา Excellent Conma นะครับ ก็เป็น unit ที่การโจมตีอีก แบบรุนแรงเลยครับ แคนอควาฟอสเนี่ยครับหืมรุนแรงครับ เป็น unit เร่งการโจมตีนะครับ โจมตีแบบรุนแรงจริงๆ อือหือ มากับเกรดสองเลยนะครับ เกรดสองเร็วมากครับ กับ unit ตัวนี้เลย เทียไนรา ซาลัส เป็น unit พลังหมื่นหนึ่ง เกรดสองปกตินะครับ พลังปกติ เกรดสองนะครับ เกรดสองพลังปกตินะครับหมื่นหนึ่ง พูดง่ายๆมาตรฐานนะครับ แล้วก็มากับ unit ต่อมาเลย ทหารยักษ์แกะสลักไม่มีวันตาย unit นี้ก็เป็น unit ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่อง intercept อะไรพวกนี้แหละครับ มากับ unit ต่อมาเลย นายพลทหารเรือแห่งกระแสน้ำอันเชี่ยวกราด อาร์อันกอส ก็เป็น unit เร่งการจั่วนะครับ แต่ต้องโจมตีตามจำนวนใน skill ให้ครบถ้วนก่อนถึงจะใช้ skill ได้ นะครับ แคลนอควาฟอสก็จะเน้น หลักเรื่อง <coughs> เอาไปนะ เน้นเน้นหนักเรื่อง เออ เน้นหลักเรื่องการโจมตีเป็นครั้งครั้งเพื่อจะใช้ skill นะครับ มากับ unit เกรดสองตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ unit ตัวนี้ชื่อว่าคอนรัตเอสเชานะครับ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวเล่นพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ มากับเกรดสามเลยนะครับ เกรดสามจะเร็วหน่อย เพราะจัดเตรียมแบบไปแล้ว มากับ unit ต่อมาเลยครับ กุญแจสมอเรือเดวิด ก็เร่งพลังตรง จะเน้นพลังเน้นคือช่อง rear guard นะครับ เน้นเลยนะครับ ช่อง rear guard นะครับ แล้วก็มากับ unit ต่อมาเลยนะครับ กับ ขอเอียงนะครับ มันจะได้ทำง่าย กับ unit ตัวนี้เลย นายพลทหารเรือแห่งกระแสน้ำขึ้น เซโนฟอนนะครับ ก็เป็น unit เร่งพลังเหมือนกันแบบโจมตีเป็นครั้ง มันจะมีเอฟเฟกต์สองเอฟเฟกต์คือช่อง vanguard กับ rear guard เรื่องของเอฟเฟกต์ค่อยคุณค่อยรู้กันแล้วกันนะครับ แต่ตัวนี้แนะนำให้อยู่ช่อง rear guard จะดีกว่านะครับ แล้วก็มาแกะสามตัวสุดท้าย ตัวหน้ากล่องของเรานั่นเอง ก็คือกับ unit นี้เลยนะครับ เนวาเกเซอร์ดราก้อน มี limit break ด้วย แล้วก็ skill คล้ายๆ เซโนฟอนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ clan นี้ตัวหน้ากล่องน่าจะเป็นมีเอกลักษณ์ของ clan ของเรา ที่เรารีวิวกันอยู่แล้วนะครับ มากันครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการว่าเรื่องของ unit นะครับ แคลน อควาฟอร์ช ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ